ลิชี่เมลิซาหาต้นไม้เล่นเจอแล้วลิชี่ลูกลุกไลอาวิชบแค่โฟ like ต้นเนื้อการยาวผ่านคนทีซิผ่านคนทีไรโอว้าว right? oh, wow, ลิชี่ à mấy hát bị đi hát đi chì. No, I'm still climbing. We're <laughs> for to be ready. I'm not ready. Chicken bubble, <laughs> oh, no. You want to yeah. I'm gonna sit Yeah. sit. e a dirty there. You fell down yeah a lot much yeah and the poop and ข p าปุ๊อาเมชาดน I, I, I don't think so no, I'm a w i s h r ก็ช่วงเหมือนกันนัเนี่ย can you hold that for n e อยู่เชื้อ่ะอยู่โนบาลานไม่ใช่อยู่โนฮาบาลานโอเคอ่าพอมิซ่าซิดมันเว่รีดาวไม่ใชาซิปบุ๊กอ่ามิซ่าแฮปปี้มันก็เลยดาวลูกเดี๋ยวมามี่แบ็กเบอร์ให้ดูว่าทรีมันใหญ่แค่ไหนโอ้โห

หาต้นไม้เล่นได้ละต้นนี้ง่ายหน่อยนะโอเคเดี๋ยวมามีไป working มอกแค่มี่ไปทำงานต่อนะอยู่เล่นไว้นะระวังตกนะ ถ้าลิชชี่ถ้าลิชชี่ลงมาปุ๊บเมล,ลิซาจะลอยขึ้น oh, เข้าใจป่ะลูกเมล,ลิซายุต้องดูน้องด้วยน้องเขายัางบาลานซ์ไม่เป็นลูก no, น้องจะลอยขึ้นทันทีแล้วยูก็จะตกเ <laughs> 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 ข้าใจไหมลูก keep you, ลิกชชี่จะลงแล้ว <laughs> so ดูน้องด้วยลิชชี่ <laughs> น้องเขายัางนั่งบาลานซ์ไม่เป็นเลย มามีไปทำงานแล้วลูกดูจะลงเหรอ yeah, oh! ไม่ทราบเขากลัวลูก <c oughs> ไม่ทราบกลัวน่าเอาลูกแค่มามีไปทำงานต่ออยู่เล่นไปนะ this เล่นดีๆนะเฮ้ยลิขิตลอยขึ้นมาอีกโอเค